สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูโบราณโบราณนะคะ โบราณมากนะคะ เป็นเต้าเจี้ยวหลนนะคะ สูตรของครอบครัวป้ารินเองนะคะ นานมากแล้ว เดี๋ยวป้ารินจะบอกนะคะว่าเราจะทำยังไงกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่กะทิก่อนเลยนะคะ กะทิใส่ลงไปค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ
แค่ไหน
ใส่กะทิลงไป
ใส่กะทิเยอะไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะดูตรงเมื่อมันขึ้นมาถ้าแห้งเราก็เติมอีกได้ฮะ ตอนแรกใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าในนั้นแห้งเราก็จะเติมในนี้ไปอีกนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวนี่ค่ะ เต้าเจี้ยวคือนี่นะคะ คือเต้าเจี้ยวหลน นะคะ น้ำตาลปี๊บ
เต้าเจี้ยวอะไรนะ
เต้าเจี้ยวหลนนะคะ ทุกคนจะทราบนะคะ เต้าเจี้ยวหลนคือไม่ใช่เต้าเจี้ยวดำในขวดนะคะ มันเป็นเต้าเจี้ยวสีเหลืองๆที่ไปที่ตลาด บอกเขาว่าเต้าเจี้ยวหลนเขาจะเอาอย่างนี้ให้คุณนะคะ เต้าเจี้ยวหลน น้ำตาลปี๊บ หมูสับ พริกสามสีนะคะ หัวหอมแดง และนี่น้ำของเต้าเจี้ยวนะคะ เรากรองน้ำเอาเต้าเจี้ยวออกมานี่ เอาน้ำไว้นี่ อันนี้เราจะไปปั่นกับกะทินะคะ ให้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ไงฮะ ปั่นมาแล้วนะคะ แล้วก็หมูสับ แล้วก็ไข่นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีทำนะคะ อันนี้คือว่าเนี่ย อันนี้กับอันนี้ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเป็นอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวทวนนิดนึง
อันนี้ปั่นคู่กันนะคะ เนี่ยเราปั่นสองอย่างเนี่ยนะคะ ปั่นสองอย่างเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะนี่เป็นอย่างนี้ค่ะ
ได้เป็น ได้เป็นอันนี้ อ๋อสองอย่างนี้ปั่น
เนี่ยใช่ค่ะ สองอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ น้ำกะทินะคะ
ปริมาณเยอะไหมอะครับถ้าจะปั่น
อันนี้นะคะถ้าเราจะทานเองนะคะทำสัก1
การปั่นหอม กับถั่ว
ขีด หัวหอมก็สัก1 ขีด จะเท่าใส่หัวหอมเยอะก็จะอร่อยไงฮะ เต้าเจี้ยว1 ขีด หัวหอม1 ขีดนะคะ ที่ทำทานนะคะ วันนี้ปรินทำอ่ะเต้าเจี้ยว1 กิโลนะคะ ปรินทำเพื่อจะไปวัดนะคะพรุ่งนี้วันพระ นะคะ
1 กิโลแล้วกะทิอันนี้ขวด
กะทิเนี่ยนะคะ1 กิโลนะคะกะทิ 1 กิโลค่ะ
อันนี้ขวด 1กิโล ก็ใส่ไปครึ่งขวด
1 กิโลนะคะ
ครึ่ง ใส่ไปครึ่งโลแล้ว
ใส่ไปครึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะดูที่ว่า น้ำแห้งไหม น้ำข้นพอหรือยังนะคะเนี่ยละค่ะเนี่ยแล้วก็เอาที่ปั่นเมื่อกี้นะคะ หัวหอมกับเต้าเจี้ยวมาปั่นเสร็จแล้วเราก็ใส่ในนี้ค่ะ ใส่กับกะทินะคะ แล้วก็ต้มไป เนี่ยเราต้มไปนะคะ เนี่ยต้มไป นี่นะคะ ต้มเนี่ย กะทิกับเต้าเจี้ยวนะคะ เนี่ยต้มไปต้มไปต้มไป
นะ
ต่อไปใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะน้ำตาลปี๊บนี่นะคะใส่แล้วคุณต้องชิมดูว่าคุณจะเอารสอะไรนะคะอันนี้ประเมินลงมาไม่ได้ว่าต้องเท่านั้นต้องเท่านี้เป็นที่คุณชิมนะคะคุณใส่แค่นั้นก่อน
ใส่ทีละน้อยก่อน
ทุกอย่างคุณใส่ทีละน้อยนะคะแล้วคุณก็ชิมดูว่า หวานพอหรือยัง เราจะได้ความหวานจากน้ำตาลปี๊บเราจะได้ความเค็มจากน้ำเต้าเจี้ยวนะคะถ้าสมมติในนี้มันไม่เค็มคุณเอาน้ำเต้าเจี้ยวมาใส่ได้เลยเราจะไม่ไปใส่เกลือใส่น้ำปลาอะไรไม่ใส่นะคะ ใส่แต่น้ำเต้าเจี้ยวนะคะเนี่ยคุณเอาน้ำตาลละลายไปแล้วนะคะเดี๋ยวชิมดูนะคะ เนี่ยคุณชิมได้เลยนะคะว่า คุณต้องการรสอะไรอันนี้ยังมีเค็มมากกว่าหวานคุณใส่หวานเข้าไปอีก ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆชิมนะคะไม่ใช่ใส่ทีเดียวเยอะไปเลยนะคะใส่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะชิมอีกทีนะคะ เราใส่น้ำตาลไปตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็ชิมค่ะ ชิมอีกทีนึงว่ารสได้หรือยังนะคะ รสได้แล้วนะคะ เค็มเต้าเจี้ยวหวานน้ำตาลนะคะเนี่ยจะเป็นสองรสแค่สองรสนะคะ พอให้เดือดพล่านๆพอเดือดพล่านๆเดี๋ยวเราก็จะใส่หมูนะคะ เดี๋ยวป้าเราจะใส่หมูแล้วค่ะ มีหวานกับเค็มสองรสเท่านั้นนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่หมูค่ะ
หมูแค่ไหนครับ
ประมาณ1 ขีดนะคะเพราะว่าทุกอย่างเราจะใช้สูตรตั้งต้นหรือว่าสูตรครอบครัวเล็กๆนะคะเราใช้เต้าเจี้ยว1 ขีดหัวหอมแดง1 ขีดหมู1 ขีดน้ำตาลปี๊บ1 ขีดอันนี้ประเมินให้ฟังแล้วคุณไปชิมนะคะถ้ายังไม่ได้คุณเพิ่มได้ค่ะ เพิ่มน้ำตาลได้นะคะกะทิ1 ขีดนี่ใช้กะทิ250 ซีซีนะคะกล่อง250 ซีซีค่ะ ได้ประมาณ1 ขีดครอบครัวค่ะครอบครัวเล็กๆนี่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยให้หมูสุกค่ะ ใส่หมูนะคะ ใส่หมูสุกแล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะ พริกนะคะไข่ที่เราจะใส่ทีหลัง พริกนี่จะต้มให้มันสุกหน่อยอะค่ะ พริกนี่นะคะต้มให้มันสุกหน่อย นี่นะคะ ใส่หมดแล้วก็ได้ค่ะสวยดีเดี๋ยวก็จะตัดนะคะสวยสวย เนี่ยคุณหาพริกให้ได้3 สีอย่างนี้นะคะเนี่ยมันจะสวยค่ะเห็นไหมฮะ สูตรโบราณของป้ารินเอง ของคุณยายคุณย่าไม่ใช่ของป้ารินเองเดียว นะคะเดี๋ยวป้ารินจะตีไข่ให้พริกสุกก่อนนะคะ
ไข่สองใบพอ
ใช่ค่ะ ใส่ไข่2 ฟองก็พอนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวพริกสุกนะคะพอพริกสุกเราก็จะใส่ไข่นะคะไข่จะใส่ทีหลังสุดนะคะเนี่ยต้มพริกไป นะคะอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ พอได้เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ใส่ในขณะที่ใส่ไข่นะคะคุณต้องกวน นะคะจะไม่ให้นิ่งเลยนะคะเนี่ยค่ะกวนอย่างเงี้ยเพื่อจะให้เป็นเนื้อเดียวกับเต้าเจี้ยวนะคะ กวนเลยค่ะกวนเลยค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกับเต้าเจี้ยว แล้วมันจะข้นน่าทานไหมฮะ นี่นะคะ เนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวเต้าเจี้ยวนะคะ เนี่ย นี่เลย ต้มไปอีกหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะตักใส่จานนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวตักใส่จานค่ะ ตักใส่จานนะคะ แล้วผักค่ะ นี่นะคะเต้าเจี้ยวสูตรป้าริน เห็นไหมคะ
ผักมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ผักก็มีขมิ้นขาวแตงกวามะเขือนะคะ แล้วก็หัวปลีก็ได้ค่ะถ้ามีนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวป้ารินบอกสูตรอีกที นะคะ ถ้าคุณจะไปทำทานครอบครัวเล็กๆนะคะเต้าเจี้ยว1 ขีดกรองน้ำไปก่อนนะไปถึงคุณก็เทใส่กระชอนคุณก็เอาน้ำออกเพราะว่าถ้าใส่น้ำไปไม่ได้มันจะเค็มมากแล้วคุณก็หัวหอมแดง1 ขีดแล้วคุณก็เอาเต้าเจี้ยวที่กรองน้ำแล้วปั่นกับหัวหอมแดงนะคะปั่นกันเสร็จแล้วคุณก็ไปใช้กะทิ250 ซีซีนะคะแค่นั้นนะคะแล้วคุณก็ไปตั้งไฟตั้งอย่างมะลินที่คุณเห็นน่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บ1 ขีดอันนี้ประเมินให้คุณนะคะถ้าคุณยังคิดว่าเอ๊ะมันยังไม่หวานเลยก็ใส่ได้อีกนะคะถ้าใครทานหวานน้อยก็ใส่1 ขีดนะคะพอชิมดูว่าเอาหวานแล้วหวานแล้วนี่เค็มแล้วนี่คุณก็ใส่หมูนะคะเอาคนคนคนให้สุกแต่แล้วคุณก็ใส่ไข่ใส่พริกก่อนแล้วค่อยใส่ไข่นะคะมันจะได้อยู่ลักษณะนี้เลยนะคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวพบกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ